แต่อันนี้พี่น้องที่เคารพรัก เราต้องรักอาเนาะยาตีมเหมือนรักกับลูกตัวเองลูกเราเราไม่เอาเสื้อลายลายใส่ให้กับเขาอาเนาะยาตีมก็อย่าไปเอาผ้าลายให้กับเขาหลักการเดียวกันหัวใจเดียวกัน ใครบอกว่าลูกเรามีความรู้สึกแต่อาเนาะยาตีมไม่มีความรู้สึกไม่มีใครบอกมีแต่นับสู้ของเราที่เข้าข้างความรู้สึกของตัวเราเอง เขาก็เจ็บปวดเหมือนกันเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ดูแลลูกเราเกรดไหนเกรดนั้นที่เราจะต้องดูแลอาเนาะยาตีมในสังคม นี่แหละพี่น้องที่เคารพคนที่มาวางมาตรฐานนี้คือท่านนบีนี่คือมาตรฐานที่น่าภาคภูมิใจเล่งแล้วเหมือนกับว่าเวอร์วังอลังการแต่มีคนทำมาได้แล้วในประวัติศาสตร์ก็คือบรรดาซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ของท่านนบีแต่เสียดายที่เราไม่เคยได้กลับไปศึกษาคนที่บุคคลเหล่านั้นเป็นแบบจากคำสอนของท่านนบี คือบรรดาซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ในยุคดังกล่าว ฉะนั้นมันจึงเป็นเป้าหมายชีวิตที่เราจะต้องพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้ไปถึงระดับคำสอนของท่านนบีให้ได้และนี่คือความภาคภูมิใจของการที่เรามีนบีมุฮัมมัดซึ่งเป็นคนที่มาสอนให้เรามีความรู้สึกกับคนอื่นเหมือนรู้สึกกับตัวเอง นี่เป็นปรัชญาชีวิตขั้นสูงมากถ้าใครทำได้ระดับนี้คนนั้นจะเป็นวาลียุลลอฮ์เลย รักคนอื่นเหมือนรักตัวเอง ให้คนอื่นเหมือนให้ตัวเองเห็นดูคนอื่นเหมือนเห็นดูตัวเองคนนี้คือวาลียุลลอฮ์สวรรค์และจะได้สำหรับเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาไปอยู่ในลุ่มกูโบ แต่ภาพที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่มันมีแต่เพียงจะเอาข้าวตัวเราความเห็นแก่ตัวมันน่าเหลือเกินกับหัวใจของพวกเราณปัจจุบันจึงทำให้เราเห็นความลำบากเราก็ไม่ลั่งน้ำตาไม่รู้สึกสะท้อนความรู้สึกมาในหัวใจเนื่องจากว่ามันกระด้างเกินไปเกินกว่าที่จะทำให้หัวใจดวงนี้มันอ่อนไหวจากความลำบากของผู้คนได้ หัวใจที่มันกระด้าง หัวใจที่มันมืดและมันดำ มันไปถึงจุดที่ไม่สะท้านต่อความลำบากที่มันสะเทือนอยู่บนหน้าพื้นแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งถ้าเราไปแลสูตรสำเร็จในอายะอื่นแล้วพี่น้องที่เคารพมันสอดคล้องกับเรื่องของการบริจาคสิ่งที่ดี อายะกุรอานจะพูดไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาบริจาคมันจะมีสูตรสำเร็จอีกตัวหนึ่งที่จะต้องเอาเข้าไปผวงก็คือ บริจาค จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่หัวใจเรากำลังรัก บริจาคกับสิ่งที่กำลังมีสัมพันธ์ความรักอยู่กับเรา การบริจาคสูตรสำเร็จข้อนี้พี่น้องที่เคารพมันเหมือนกับการที่เราจะต้อง เลิก ผัวเมียคู่หนึ่งจะต้องต่อลากันทั้งทั้งที่หัวใจยังรักและผูกพันนั้นแบบนี้เลยคือการบริจาค ไม่ได้หมายถึงบริจาคเมียไม่ใช่นะผมเปรียบเทียบ ว่าการบริจาค ทรัพย์สินของตัวเราเนี่ย ให้มันเป็นเหมือนกับคู่รักสามีภรรยาที่จำเป็นจะต้องต่อลากันจะต้องเลิกกันคนเป็นแฟนมาเนี่ยเลิกกันทั้งทั้งที่ยังรักกันพี่น้องไอ้แบบนั้นแหละคือคอนเซปต์ในการบริจาคคือเอาตัวเราเนี่ยออกจากการเป็นกรรมสิทธิ์ของสิ่งที่เรากำลังรักมันอยู่ถ้าทำได้นั่นแหละคือสูตรสำเร็จของอัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานบอกว่าอย่างไรล่ะลันตะนาลุลบิรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าสู้เจ้าทั้งหลายจะไม่บรรลุเกณฑ์แห่งความดี ฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน จนกว่าจะบริจาคในสิ่งที่เจ้านั้นมีความรักต่อสิ่งนั้น ไม่ใช่บริจาคสิ่งที่เราอีไม่เอาเลยเหมือนที่ผมบอกกันเลย บริจาคสิ่งที่เราเอาไปทุ่มในทางหญ้าแล้วแต่เรากลับเป็นผู้รีไซเคิลให้ของที่กำลังจะลงทางหญ้าไปอยู่ในมือของมุสลิม และเราก็ภูมิใจว่าเราใจบุญเราเป็นคนให้เราเป็นนักบุญภูมิใจอยู่กับความดีอะไรไม่รู้พี่น้องที่เคารพมโนเขาเรียกกันเนี้ย มโนลงตัวเอง ถ้าเราไปแลอายะกุรอานสิ่งที่เราบริจาคมันจะผูกไส้ใยอยู่กับเรื่องของความรักสิ่งนั้นยังอยู่ในความรักและความต้องการ วะยุตอิมูนัตตออามะอะลาฮุบบิฮิมิสกีนันวะยะตีมันวะอาซีรอ อัลลอฮ์พูดถึงการให้วะยุตอิมูนัตตออามะอะลาฮุบบิฮิให้ในตอนที่เขาก็รักเขาก็ต้องการเขาก็ยังอยากที่จะกินสิ่งนั้นแต่เขาสามารถจะเชื่อนความรู้สึกและก็ให้กับคนอื่นๆได้ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการที่จะสอนให้เราเข้าใจเรื่องของการให้ เพราะไรว่าเราต้องฝึกพี่น้องที่เคารพไอ้ข้องที่ไม่รักญา ที่ว่าต้องฝึกเนี่ยไม่ถึงญาฝึกที่จะให้เมื่อสิ่งหนึ่งเราไม่ต้องการและเราไม่รักมันแล้ว แต่เราจงให้ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเรายังคงต้องการมันและสิ่งนั้นยังมีความสำคัญต่อชีวิตของเรา เราไม่ใช่ให้ของเหลือไม่ใช่ให้ของที่จะทิ้งเพราะของที่เหลือแล้วของที่จะทิ้งแล้วมันคือของที่เราไม่มีความรักและก็ไม่มีความผูกพันใดๆเกิดขึ้นแล้ว